ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Identity v กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้มหาลัยเปิดแล้วนะ ก็จะไม่ได้ลงคลิปหลายๆอย่าง ซึ่งงานค่อนข้างที่เยอะนะท่านผู้ชม โอเค วันนี้ก็เข้ามานะฮะมีการอัปเดต น่าจะอัปเดตนานแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิ่งที่อัปเดตมามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยทางด้านของร้านค้าดูเหมือนว่าจะมีทางด้านของ skin อูฉางนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าหล่อเหลาหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะ นี่อันนี้เป็นทางด้านของ skin ไม่รู้ว่าตัวขาวตัวดำนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นตัวขาวแล้วมั้งไอตัวเสื้อน้ำเงินเนี่ย
无论过去，
แล้วก็จะมีทางด้านของตัวสีดำเป็นอีก skin หนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเค
无问将来。
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัวดำนะ หรือเปล่าไม่รู้เนาะผมไม่แน่ใจนะ โอเค แล้วก็มีทางด้านของ น่าจะเป็นของตกแต่งอูฉางนะ เป็นกล้องกาลเวลานะ อันนี้คือสิ่งที่เข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมสำหรับทางด้านของ skin แล้วก็ของตกแต่ง แล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาดูเหมือนว่าจะมีอยู่นะ มีอยู่นะ ผมเห็นอยู่ น่าจะเป็นทางด้านของเออเนี่ย คำจ้างวานของสตูดิโอนะท่านผู้ชม ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ แล้วก็จะได้ทางด้านของกิจกรรมตามนี้เลยนะ ทำตามที่เขาบอกนะท่านผู้ชม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เช่นเดิมนะท่านผู้ชม ผมจะไปเล่นตัวละครตัวละครหนึ่ง แต่ว่า วันนี้จะมาเล่นแบบสายแบบซับจัดจ้านแบบช่วยเพื่อนตลอดนะท่านผู้ชม จะเป็นยังไงไปเจอกันในแรงครับผม โอเคครับดูเหมือนจะหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยครับกับด่านโรงงานผลิตอาวุธนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวละครที่เราเล่นในวันนี้นั่นคือทางด้านของคนเฝ้าสุสานนะท่านผู้ชม อ่าโอเคเดี๋ยวเราวิ่งมานะจังหวะนี้ทางด้านของเพื่อนร่วมทีมมีทางด้านของนักโทษนักจิตวิทยานักจิตวิทยานะครับท่านผู้ชม แต่จังหวะนี้เราเจอเพื่อนนะฮะเป็นทางด้านของนักโทษนะท่านผู้ชมโอเคเขาหนีเราเลยนะ เรามาแย่งเขาปั่นแล้วดูเหมือนฆาตกรเป็นทางด้านของแมรี่นะครับเจอตัวนี้ผมบอกเลย หวาดเสียวทั้งซอยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมวิ่งฉีกมานะท่านผู้ชมแล้วเขาไล่ตามมาแล้วตีผมเป็นหนึ่งแผลนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมขุดหลุมเลยไงจังหวะนี้ขุดหลุมนะท่านผู้ชมแล้วก็จูไงขุดหลุมแล้วไงต่อเราก็ต้องจูนะท่านผู้ชม จังหวะนี้มีเหลี่ยมตรงนี้แล้วโยกมาหนึ่งทีจังหวะนี้ฆาตกรง้างมาไม่โดนนะท่านผู้ชม ยังไงครับฆาตกร แล้วดูเหมือนว่าฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายนะเราแจ้งเพื่อนเลยนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนฮิวนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าเสียงเตือนเพื่อนมาจากฝั่งนี้นะโอเคเป็นทางด้านของนักจิตตะเอ้ยนักจิตวิทยานะท่านผู้ชม แล้วดูเหมือนไม้ที่สองน่าจะเป็นทางด้านของนักกีฏวิทยาเป็นคนจูนะโอเค เราให้เพื่อนฮิวเลยนะ ตอนนี้นะฮะ ทางด้านของนักกีฏวิทยาน่าจะโดนไล่อยู่นะจังหวะนี้ดีนะที่ไม่ใช่นักโทษนะท่านผู้ชม เพราะว่านักโทษนี้เป็นตัวปั่นนะ แต่นักโทษก็น่าจะจุกได้ระดับหนึ่งอยู่นะผมว่า โอเคตอนนี้ฮิวก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องไอ้แถวแถวตรงกลางนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเหลือไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะโอเควิ่งมาเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วทางด้านของไม้ตรงนี้เราพับเลยนะท่านผู้ชมพับไว้นะเผื่อได้วิ่งฉีกอะไรอย่างนี้นะโอเคดูเหมือนว่าเพื่อนจะปั่นเอ่อตรงกลางหรือเปล่านะน่าจะใช่นะโอเค ทางด้านของดาวันน่าจะเป็นนักโทษนะปั่นตรงกลางแต่จังหวะนี้ทางด้านของนักกีฏวิทยาดึงฆาตกรได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวเลยนะแล้วมีเสียงบิงจากฆาตกรนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะท่านผู้ชม โอเคเราปั่นเลยนะเราปั่นชิวๆไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เช็คก่อนนะฮะเผื่อฆาตกรเปิดกระจกมาทางเรา จะได้เตรียม standby ทันนะจังหวะนี้ทางด้านของนักกีฏวิทยาล้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเครื่องเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะถือว่าจูได้ดีเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้แล้วไปช่วยเพื่อนนะท่านผู้ชม ถ้าเสร็จแล้วนะจังหวะนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะ หนึ่งเครื่องแล้วสองเครื่องตามมานะทางด้านของนัก เอ่อจิตวิทยาปั่นนะเดี๋ยวผมอ้อมเอานะเป็นการเก็บลายไม่ให้ฆาตกรรู้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเก็บลายนะท่านผู้ชมโอเค แล้วทางด้านของนักจิตยา นักจิตวิทยาครับส่งสัญญาณช่วยเหลือนะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งมาเลยนะจังหวะนี้ฆาตกรตีใครไม่รู้นะไม่สนใจนะท่านผู้ชมเราวิ่งมาเลยนะจังหวะนี้จังหวะนี้วิ่งมาแล้วผมผมดึงเลยไงดึงแบบไม่มีอีโก้ไงแล้วก็บล็อกให้หนึ่งทีไงบล็อกให้หนึ่งทีแล้วเพื่อนพับไม้นะท่านผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเล่นนะเราวิ่งฉีกมาทางด้านของ แมสกลางนะท่านผู้ชม โอเควิ่งมาเลยนะดูเหมือนว่าเพื่อนจะมีเพื่อนปั่นอยู่คนหนึ่งนะ โอเคแล้วทางด้านของนักจิตวิทยาให้เข็มนะฮะแลกเลือดนะฮะเรากดแลกเลือดไปเลยนะท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้นักโทษเสียเวลาในการปั่นนะกดแลกเลือดไปเลยนะท่านผู้ชมโอเคแล้วทางด้านของนักจิตวิทยาล้มไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้เฟสสองแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราปั่นเครื่องนี้เลยนะ กับนักโทษถ้าปั่นสองคนนี้ค่อนข้างไวเลยนะเดี๋ยวเราไปรอ support เพื่อนต่อเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเก้าอี้รอบนี้น่าจะเป็นทางด้านฝั่งในๆนะฮะด้านในมุมเลยนะท่านผู้ชมแล้วโดนจับวางเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้นักโทษโดนตกเป็นเป้านะท่านผู้ชม เป้าออร่าโอเคเดี๋ยวเราวิ่งมาอ้อมเลยนะท่านผู้ชมเราอ้อมนะเราไม่ต้องแบบกลัวเพื่อนตายนะเรามาทันอยู่แล้วนะจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนว่าฆาตกรจะโซนไงแล้วดูเหมือนว่าจะเห็นเราเป็นที่เรียบร้อยมีหน้าต่างข้างหน้าตรงนี้นะแต่เราไม่โดนนะจังหวะนี้โดนตีมาหนึ่งแผลแล้วก็โดนมาหนึ่งทีนะท่านผู้ชมแล้วก็ดึงเพื่อนมาหนึ่งทีอะจังหวะนี้ยังไงครับแล้วผมขุดดินไงแล้วฆาตกรตีโดนฮะแล้วติดมีการติดมีการติดนิดนึงฮะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ฆาตกรดูเหมือนว่าเป้าหมายชัดเจนนะไล่ทางด้านของนักกีฏวิทยานะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ไอเทมเราใช้ไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาไอเทมเล่น ไอเทมเล่นตรงโซนกลางๆนะท่านผู้ชม แล้วทางด้านของนักจิตวิทยาล้มเป็นที่เรียบร้อยนะ มีทางด้านของนักโทษวิ่งไปเหมือนจะมี skill ช็อตนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะช่วยทันหรือเปล่านะ จังหวะนี้เราปั่นตรงนี้นะ เฮ้ยไม่ได้ว่าแยกแยกเราแยกดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อช่วยไม่ทันนะ ไปหาปั่นตรงกลางแถวแถวกลางๆนะ แล้วทางด้านของนักจิตวิทยาโอ้โหเขาวางนะ นักโทษโดนตีมาแผลหนึ่งนะจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าฆาตกรน่าจะเห็นนักโทษนะท่านผู้ชม แล้วนักกีตะบินไปที่เรียบร้อยนะฮะ ดูเหมือนว่าช่วยไม่สำเร็จนะจังหวะนี้ แล้วเขาเปิดกระจกมาจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงครับ เราวิ่งฉีกนะ เผื่อเผื่อโดนลูกหลงอะไรอย่างนี้ ไม่มีไอเทมเล่นด้วย บาดเจ็บด้วยนะ แต่ใจหนึ่งก็แบบ เฮ้ยเขาไม่ไล่มั้ง โอเค แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งเครื่องนะสำหรับนักจิตวิทยา ตอนนี้ให้เขาฮิวไปเลยนะ นักโทษล้มเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวฮิวเสร็จผมเปิดกล่องหีบก่อนนะ เพราะว่าไม่มีไอเทมเล่นเลยนะจังหวะนี้ อ่า เดี๋ยวผมให้ทางด้านของนักจิตวิทยาไปไปช่วยเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดหีบเลยนะท่านผู้ชม ขอแบบของดีๆ ไม่เอาเข็มฉีดยา จังหวะนี้ดูเหมือนเขาเปิด skill มานะ ไม่รู้ว่าเปิดมาทางไหนนะจังหวะนี้ แล้วอยู่ใกล้เราแล้ว โอ้โห ปิดหีบอะจังหวะนี้ ตี ตีแล้วฆาตกรว้ามาจังหวะนี้นะท่านผู้ชม มีไม้ตรงนี้ให้เล่นหนึ่งแผ่นนะท่านผู้ชม โอเค ยังไม่พับนะท่านผู้ชม แล้วบิงมาจังหวะนี้แล้วฆาตกรตีมาหนึ่งแผลนะ โอ้โห ลืมไปว่าเขามีบิงนะ เมื่อกี้พับก็น่าจะโดนตีแผลหนึ่งอยู่ดีนะ มีไม้ตรงนี้ให้เล่นนะท่านผู้ชม โยกหลอกมาหนึ่งทีแล้วพับไม้ไง เกือบโดนตีนะจังหวะนี้เมื่อกี้ แล้วดูเหมือนว่าฆาตกรน่าจะกลับไปไล่ทางด้านของนักโทษนะท่านผู้ชม เตือนเพื่อนเลยนะว่าฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมาย โอเค เดี๋ยวมาเปิดหีบกล่องเดิม เปิดต่อไม่รอแล้วนะ เปิดต่อ เปิดต่อนะท่านผู้ชม ขอเป็นไอเทมไม่เอาเข็มฉีดยานะ เพราะว่าไม่รู้เอาเข็มไปทำไมนะ ไม่รู้เอาไปจูจูก็ไม่ได้ จังหวะนี้เปิดมาแล้วเป็นทางด้านของปลอกแขนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเวอร์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปปั่นในเครื่องนู้นเลยนะ เห็นสีน้ำเงินไหม โอเค มาปั่นเครื่องนี้เลยนะท่านผู้ชม เพราะว่านักโทษเขาลิงก์เครื่องนี้ให้นะ แล้วก็ปั่นเครื่องนี้นะ เรามีทางด้านของปลอกแขนนะ ไม่ต้องกลัวนะ น่าจะดึงฆาตกรได้อยู่นะ ตอนนี้นักจิตวิทยาโดนตีมาหนึ่งแผลนะครับ แล้วมีทางด้านของนักโทษตรงนี้นะ ดูเหมือนว่าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งใกล้เสร็จแล้วนะ แล้วฆาตกรทำลายเครื่องนั้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วเพื่อนปั่นแตกจังหวะนี้ จังหวะนี้เพื่อนปั่นแตกไง แล้วลิงก์แล้วฆาตกรเปิดแล้วของกระจกมาฝั่งเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มาฝั่งเราหรือเปล่านะ แล้วดูเหมือนว่าจะเปิดมาฝั่งเราด้วยนะท่านผู้ชม แต่เขาไม่ว้ามานะ เฮ้ยว้ามาดิ จังหวะนี้พับไม้เลยครับ จังหวะนี้โอเค เราต้องเล่นแล้วนะจังหวะนี้ท่านผู้ชม ไม้นี้ยังไงครับ แล้วฆาตกรจัดไม้จัด ฆาตกรจัดไม้จัดแล้วตีมาไม่โดนนะจังหวะนี้ ไม้นี้พับไปเลยนะท่านผู้ชม เรารู้ฆาตกรพับไม้ เอ้ยฆาตกรจัดไม้จังหวะนี้ มีตรงนี้ไง แล้วติด ติดยังไง แล้วก็พุ่งมาหนึ่งทีจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนว่ามันจะตันไง มันจะตันไง จังหวะนี้ดูเหมือนจะตันไง แล้วผมวิ่งมาจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะจุกได้นานแค่ไหนครับ แล้วโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะ เพื่อนจุดเครื่อง จุดเครื่อง ยังไง แล้วจุดเครื่องอย่างช้านะ จังหวะนี้วิ่งมานะครับ สปรินต์ไม้บวกกับไอ้นี่นะ เปิดลุมอะ จังหวะนี้ฆาตกรเปิดกระจกมา <laughs> โอ้ยจูไม่ได้ ยังไงครับฆาตกรแล้วฆาตกรตีลงเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ ฆาตกรสลับ skill นะเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนเตรียมเครื่องเข้ารหัสไปแล้วนะผมนึกว่าเขาจะจุดไวเลยนะท่านผู้ชมแต่งงมากทำไมเพื่อนจุดช้าจังวะโอเค โดนจับนั่งไปตามระเบียบนะท่านผู้ชม จังหวะนี้เราดูเหมือนฆาตกรน่าจะไปไล่ต่อนะ อืมไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาช่วยแล้วออกเป็นที่เรียบร้อยสองคนนะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรนะถือว่าเราเสมอกันนะก็เป็นว่าคลิปนี้เป็นไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย